ห้ามหยุดเขาบอกห้ามหยุด
จริงปะ
มีป้ายบอกเตรียมท่าให้ให้พร้อม
สองฝั่งเลยใช่ไหมพี่ ผมมาหันกลับมา ให้เห็นพี่แจ็คพี่ฝนด้วย เห็นปะโอเค ไปเลยไปข้างหน้าเลย
โอ้ยเร็วอ่ะ
จับไว้ดีๆนะ
เออ
ว้าว เย้ โอ้หันไปข้างหน้าเล้ยโฟมหันกล้องไปข้างหน้า
โอ แป๊บนึงจะรั่ว
ใช้สองมือ
อุ้ย
กำใช้สองมือ
นี่ไงได้ละ
โอเค
อุ้ยกลัวจับไม่อยู่
เขาไม่น่าเบรกอ่ะ ไม่น่าเบรกไปเลยเย้ เออเบรกก่อน เลยเขามีสายรัดอยู่แล้ว เนี่ยเขาบอกอยู่ห้ามหยุด ไปเลย
โอ้ยตรงนี้จะเร็วแน่เลยอะ
ไป เย้ ว้าวเย้
เขาหยุดอีกแล้ว
เขาหยุดอีกแล้วอ่ะ
อ่ะ
โอ้ เขาหยุดอีกแล้วเลย เย้สุดยอด
ว้าวมาลดความเร็ว
เอ้ย เย้สุดยอด
มาแล้วมาแล้ว
ลดความเร็วแล้ว
เลยทิ้ง ไปแล้ว
ชูมือหน่อยชูมือหน่อย เอาเย่
ถ่ายกล้องธรรมดาดิมากล้องไอ้นี่ทำไม ไป
เย้ ปล่อยมือ่
นี
เขาบอกให้ปล่อยมือแล้ว
บอก
เอ้สลิงดึงขึ้นแล้ว สลิงดึงขึ้นแล้ว มันน่ะมันน่ะ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
อืมไม่น่ากลัวมันมีสายรัดดี
อืม
เจ๋วเลย
ถ่ายเซลฟี่เหรอคะ
อืมถ่ายดิ เดี๋ยวพี่ นะ ครับพี่ ใช่พี่ แจ๋วเลยอ่ะ เอาอีก โอเค โป่งแยงจังเกิล
มีที่พักด้วย
อืม ที่พักอยู่ฝั่งนี้ เออ
เก่งรองเท้าแข็ง
ยอด
โอ้หนู ข้างบน adventure
สลิงดึง สลิงดึง เออ
เก่งท้องท้องแข็ง
สุดยอด
โอ้หนู
นี่สลิงดึง
ข้างบน adventure
สลิงดึง อืมมีอย่างอื่นด้วยมีห้อยโหนด้วย สลิง
จู หัวออก เราต้องหนีบหัวไว้
อืม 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 นี่ รถ อ๋อเขาพาเราเที่ยว
ชมวิว
อ๋อไปเล่นแป๊บหนึ่งที่เหลือเราก็ ชมวิว
โอ้ ขึ้นเนินขึ้นเนิน
อืม เย้
อุ้ยเขามีโหนสลิงด้วย
อืมเฮ้ยพามาร้านกาแฟ
อิว
ถึงแล้ว